โอเคสวัสดีโอเคสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน แมปซิตี้นะฮะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะโอ้โห ได้ตังค์มีห้าสิบจะเกิน
ร้อยสี่สิบห้าคอยว้าว
ร้อยสี่สิบห้าข้างขายเลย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  วันนี้ผมหมดตังค์ผมก็หมดตังค์ไปกับซื้อ เลอเลอเบดนะฮะ นี่ผมไฟ เออว้าวว้าวว้าวสวัสดีคุณแขกรับเชิญสวัสดีเงี้ยว ฉันจะตุก
น้อยก็ได้ห้าร้อยกว่าเอง มาตกปลาต่อดีกว่า
นะโม เปลี่ยนที่ไป เปลี่ยนที่สิ หวี
ไม่เปลี่ยนน้ำเดิม
เดี๋ยวมุมเดิมอะไรเดี๋ยวฮัลโหล
โอ้ยลงไปในน้ำทำไมเนี่ย
<laughs> ขึ้นได้ก็ขึ้นไปดิ
อ่ะฉันจะตกปลาทำไมอ่ะ
มีไร ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับฉัน
อ้าวทำไมไม่มีปลาให้ตกอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่เกี่ยวกับฉัน
เออมีโม่เนี่ยเลยเนี่ยตกอยู่เนี่ยใช่ไหม
เมื่อโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตกอยู่คนเดียวแปะแปะแปะอยู่คนเดียวเนี่ย อ้าวทำไมไม่ให้แม่ตกอ่ะ
ก็ยินทับซ้อนก็มันจะตกได้ไงล่ะ
ซ้อนกับใครอ่ะ อ้าวไปทางอื่นนั่นน่ะ
ไปที่อื่นดิ น่ะ น่ะ ตรงที่มันใกล้ปลาน่ะ เออ แต่สิบคอยมา
ก็เมื่อกี้
น่ะ ไม่เห็นแล้วน่ะ ไอไอตัวกันดั้มอยู่น่ะ ไอตัวกันดั้มอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหามันเดินซ้อนกับใครเนี่ย ลงมาได้ละ
ก็ดูดิ มันมีตัวกันดั้มอยู่ นี่ได้แล้ว
อืม
อืม ฮะ
นี่เล่นต่อเลยครับ
แป๊บนึงนะ
อืม
สิบสองตัวแล้วน่ะ
วาบ
สองตัวแล้วน่ะ ตกมาอย่างนานเลยน่ะสิบสอง
วาบ เริ่มไปก่อนสี่คอย
สิบ ไม่น่าพูดเลยได้สี่ได้สี่คอยยี่สิบสองคอย
ไกลเกิน
ยี่สิบสองคอยยี่สิบสองคอยยี่สิบสองคอย อัน
เฮ้ยใกล้ๆหกคอย ไม่เหรอ
วู้ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะดีกว่า
โอ้ยสิบคอย
ตรงนี้สบายกว่านะจ๊ะ
สิบคอยเลยจ้าเมื่อกี้โอ้อีกยี่สิบสองคอยว้าว
ยี่สิบสองคอยใครๆก็เคยได้ เงียบสี่คอย เงียบบัง
อืม
เอาบังฟุบ เอาบังฮึบฟึบ
โอ้ไม่ได้ อ้าวได้อีกสิบคอย
สิบสองคอย
อ้าว
หกคอย
อืม
โอ้โหสิบแปดตัวขออีกสักสองตัวได้ปะ
เมื่อกี้แม่ก็ขายตอนสิบแปด
ขออีกสักสองตัว นะโมนะโมนะโม
ว้าวอืมสั้นไปนิดนึง
นะโมทุกคนทุกคนทุกคน
เอาไกลไปอีก
ไกลไปอีก คือการที่มันอยู่เดี๋ยวนี้นี้
นี่อีกเจ็ดคอยได้ละ
มันก็ ดูยากเหลือเกินมันก็ดูยากอยู่นะมันก็ยากอยู่นะ
อืม
มันยากอยู่นะทุกคน
โอ้โห
ว้าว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 
อ้าวโอ้โหไกลเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนมันค้างไปเลยไม่รู้นะเนี่ยคืนนี้คืนนี้สับอยู่นะ เปลี่ยนเถอะ
อืม
กี่ตัวแล้วเนี่ย หกตัวโอ้โหเกิน ตาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท
อืมเมื่อกี้ไม่เคยร้อยนี่ได้อีกสามคอยละ
ร้อยสี่ห้า
เอ้ยไปไหนเนี่ย
แต่ว่าดีฉันมีอีโต้อยู่บนหัวดึงอีโต้ให้หน่อย
อืม
โอ้ยดึงอีโต้ให้ฉันหน่อยไม่ได้ไง อยู่ไหนวะนะ มองเห็นจานไม้
ไม่เห็นใครเลย
เนี่ยอีโต้อยู่ตรงนี้เฮ้ย
เออได้อีกสามคอย
เครื่องบ้าแล้วไปไปซื้อของมาตกแต่งบ้านดีกว่า
ยังไม่มีตังค์เลย
โอ้โหฟาร์มตังไปนะ มีเป็นพัน
ว้าวสี่คอย ไปทำตังค์ก่อน
โอ้โห
เพิ่งได้สิบ
ยังเยอะเลยนะ
อืม
โอเคเราจะมาเราจะมาซื้อของเพื่อตกแต่งบ้านกันนะทุกคน แต่เขาก็ยังตกตกปลาอยู่นะทุกคนเลยเขายังตกปลาอยู่นะ คอยที่คอยที่ปลูกคอยที่ได้จากต้นไม้หมดแล้วเหรอ <laughs>
อะไรได้แค่ยี่สิบเองคอยจะปลูกต้นไม้
เหรอ
อืมกลับบ้านไปเลย
ทุกคนอันนี้คือ นี่คือการ นะฮะ ลืมอันนี้คือผมซื้อมารอคริสต์มาสเลยนะ เออนี่นะทีนี้ถามว่าจะ ไป ห้องน้ำยังไงใช่ไหมทุกคนทุกคนอาจอยากรู้นะ อ่าแล้วจะออกจากห้องน้ำยังไงใช่ไหมทุกคน ก็ที่เดิมอะที่เก่าเวลาเดิม นี่ก็คืออันนี้เป็นห้องข้างบน เล่นคอมนะทุกคนสบายใจจังนะฮะเล่นคอมสบายมากนะฮะโอเค เราจะมาเปิดประตู อันนี้ผมเห็นหลายๆหลาย หลายๆบ้านในนี้เขาทำกันนะแบบ
อืม
แบบคือแบบไม่อยากให้ใครเข้ามาในบ้าน
ใช่
โดยไม่ได้รับอนุญาตเขาก็จะทำกันอย่างนี้นะผมเห็นผมเคยเข้าไปอยู่แล้วผมก็โดนขังเองนะฮะเออผมก็คิดว่าเออมันก็ดีนะ เงียบมาก เงียบ ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ ตังมา ปลูกต้นไม้ ไอ้ตังมาปลูกต้นไม้ไอ้ตังมาปลูกต้นปลาไอ้ตังไม้ โอเคตอนนี้เรามีอยู่พันอยู่หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบสองสองบาทนะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็จะทำอะไรดีเอ่ยนะ นี่ก็จะเล่นโรลเลอร์สเก็ตจนกว่าจะเบื่อนะทุกคน คือคือถ้าไม่เต็มคือก็ไม่ไม่ไปขายใช่ไหม
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เต็มไม่ขายปะ
ลุงขายปลา
อยู่ตรงต้นไม้ไง เออมันอะ
อ๋อ
ให้มันขึ้นหน้าต่างเออมันขอดขาย
โลละยี่สิบหกเองอ่ะ
ยี่สิบหกนะนะนี่
โอ้เว้ยเจ็ดร้อยเอง
ไรนี่
ไปทำพิซซ่าก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตามกลับบ้านนะ
โอเค มาตาน
พิซซ่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
มาตกปลาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราโซเซอร์สเก็ตออกก่อน
พิซซ่าอยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนผมติดไอ้ผมติดตลิติดติด
พิซซ่าอยู่ไหนอ่ะ
พิซซ่าเหรอพิซซ่าเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ไหนอะเมื่อกี้
อยู่นี่เจอแล้ว
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคนละคนละสภาพอากาศกันเลยนี่หว่า
โอเค ไปร้านพิซซ่าก่อน
คนละแมปก็เด
ไหนนะก็ตึงไปซื้อ ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่อันเนี้ยตอนเช้าส่วนอันเนี้ยกลางคืน
อ้าวเหรอ
เออ อ้วนนิ่มอ่ะ เราหาชื่อก่อนนะเออ โอเคทุกคน หาชื่อเบือ หาชื่อเพื่อนะคะทุกคน
อืม
ออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหม ออกแล้วเข้ามาใหม่ได้ไหมก็ว่าอยู่ทำไมทำไมไม่เห็นกันเลย คนละอันแล้วจ้า คนละอันแล้วเฮ้ย เนี่ยถ้าถ้าไม่เชื่อก็หันมาดูดิว่าว่ามีคนว่ามีคนยืนไหมก็ไม่มีอ่ะนะ
อืม
เนี่ยเดินไต่ทะไลอยู่เนี่ยโอ้ยนะ คือคนนี้เขาสั่งเยอะมากอ่ะ
นี่มาทำพิซซ่าอยู่เหรอ
ใช่ ขายหนึ่งถาดพอนะ มอพอฟฟฟฟฟบตถอ
อืม
ตนะมฟฟบ ยอละละวะซานะฮะฮะอืม
อืม
นี่เดบิ ยน ทำมาเป็นเซียนเอ๊ะ
เอ้า
เป็นเซียนแค่มึงไม่เรียน
อืม อืม
ถ้ามึงนะกูเลยอยากอาเจียน
อืม
เติมเตือน
เออ
แต่มั่วไม่เรียน
ใคร เหรอ
เออดิ ยังถามได้เนาะ
โทรหาแม่ทำไม
ไม่
โทรโทรอยู่
ไม่เวเวลาเข้ามันก็เป็นงี้แหละเออเข้าใจ
เอาเหรอ
เออมีสบายจังเลยมีอีโต้ปักหัวเย่สบายจังเลย
อืม
สบายจังเลยเนาะมีอีโต้ปักหัวน่ะ
อืม โอ้ยแล้วใครมาเนี่ย
เออเย่มีคนมีคนจากพิซซ่าฟรี ก็ว่าอยู่ทำไมมัน
อืม
มีให้กดนะทุกคนก็ว่าอยู่ทำไมมันมีให้กด
เอาเอาไปไหนไปไหนเฮ้ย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 
เรากินพิซซ่าพีโฟ เฮ้ยใครมันทำพิซซ่าอะไรตรงตรงนี้ขยะเยอะวะ
อืม
มันรับหลายออเดอร์วะเนี่ย เดี๋ยวฮันโยง โอเค ใครทำออเดอร์นี้ เดี๋ยวเราเมื่อเราทำออเดอร์นี้เสร็จแล้วเราก็จะไปทำ พิซซ่าเราก็จะไปทำพิซซ่ากินเอง เอ้ไม่ใช่ไปส่งเดลิเวอรี่ด้วยตัวของเราเองส่งที่บ้านนาย อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
<laughs> กินเอง <laughs> กินเอง ทำไมกินเองนี่แล้วปะ
อืม
ฉันคือเด็กนะ
เดี๋ยวฉันทำไปสองถาดฉันก็จะกลับบ้านแล้วฉันจะไปหาซื้อของ
ท่าสุดท้ายแล้ว
ปิ้ง อีกสองถาดก่อนไม่ค่อยได้
ท่าสุดท้าย คือเขาเนี่ยเก็บตังค์ไว้เพื่อช้อปปิ้งผมเก็บตังค์ไว้เพื่อส้นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เก็บไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเออคือคือเหมือนถ้าเก็บไม่ถึงพันกว่าเนี่ยคือไม่ยอมใช้นะทุกคนเออผมเนี่ยคือเป็นคนที่ถ้าเงินไม่ถึงพันนี่คือไม่ใช้เลยนะทุกคน เราก็ต้องรอก่อนนะทุกคน
อืมง่ายมาก
ตอนนี้เราก็จะมากินพิซซ่าฟรีที่เพื่อนทำให้นะทุกคนอ้าวไม่นะ โอ้ my god โอเคเราหยิบขึ้นมานะทุกคนแล้วเราก็แพ็คใส่กล่อง เสร็จแล้วไปแล้วทุกคน เฮ้ยออเดอร์นี้เขาสั่งโคตรเยอะเลยทุกคน เออออเดอร์นี้คือเขาบอกว่าใส่ทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
เขาบอกใส่ทุกอย่างเลยอ่ะ โอเคไปทำก่อนประมาณเขาบอกเขาบอกเขาใส่เขาบอกว่าเขาเอาทุกอย่างใส่ทุกอย่าง เขาบอกเอาเอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างมือโปรโมชั่นกินฟรีไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์แย่ลือ
อืม
Oh my gosh
เอาใส่เบคอน เออ
เปปเปอโรนี่ เปปเปอโรนี่
ดูสิ เอาไปทางโน้นก่อน
ไอเดี๋ยว
เออ
แป๊บนึงดิ เฮ้ยอือหือ
อืมเดี๋ยวอีกถาดหนึ่งก็พอละ
มองไม่เห็นเลยเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะ นี่คือการลำบากของเราเลยทุกคนคือเราต้องเอาพิซซ่าไปส่งที่บ้านบ้านอีกคนนึงคนนั้นก่อนนะทุกคนเออ เราถึงเราถึงจะออกได้เพราะว่า มันใช้เวลานานนะทุกคนในการเวฟในการทำพิซซ่านะ ความจริงก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหา นะเออแพ็คใส่กล่องไป ไปช้อปปิ้ง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 ติด
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งขออีกทีหนึ่งติดใจ เอ้ามันหมุนไม่ได้อะ เอา
โอ้ยออกมาจากร้านกันเถอะ ออกมาจากร้านก่อนไหม
เอ้าหมุนไม่ได้แล้ว
ไม่โอ้ก็เมื่อกี้ก็เป็นเหมือนกันแต่แต่ก็แค่พอออกมาจากร้านได้ปุ๊บ พอออกมาจากร้านได้ปุ๊บหมุนได้ปกติ
หมุนออกไม่ได้ไงเนี่ย
ไม่คือไม่ดูถังไม่รู้ว่าตรงไหนออกได้ไหมคือ
คือมันเนี่ย คือมันหมุนหาทางไปหาทางออกไม่ได้ไงทางออกอยู่ตรงนี้
ไม่มันปกตินี่ก็ปกติปกติเคยเห็นเห็นเคยหมุนตรงไหนฮะฮัลโหล ฮัลโหล
ใส่มาเก้าร้อยเอง
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวเดินไม่ได้ทุกคนแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันเดินไม่ได้โอเค
เนี่ยมันหมุนไม่ได้อะ
อันนี้หมุนไม่ได้นี่เดินไม่ได้โอเคทุกคน
เนี่ยหมุนไม่ได้ไงเนี่ย
มานะดิ นี่นี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ดิ มานี่ดิ เออ เออโกตรงนั้นเลยอ่ะกดโอเค โอเคนะทุกคน
อืมเอาเดี๋ยว ช้อปปิ้งหมดตังค์แม่ก็จะนอนก่อนนะง่วงนอนแล้ว พรุ่งนี้แม่ไปทำงาน
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็จะมา
เอานี่อะไรอ่ะ เอา
มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดี
เดี๋ยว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 หาทางไปเอง หมุนได้ละหมุนได้ละเอาเนี้ย
มันก็ต้องหมุนได้สิมันไม่ได้อยู่ในนั้นมามานี่ดิมานี่เร็ว
อืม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  อืมปวดคอแล้ว อืม เออ
โอเคนะไปแล้ว
อืม
ไปดีกว่า
ถึงบ้านแม่ยัง
ถึงแล้ว
อืม โบมีโม่แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มัวมากเลย
อ่ะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ไม่หันน่ะ
รู้แล้วเดี๋ยวสิ อืมไปเข้าไปในบ้าน
ไหนวะ
เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงจะเก็บตังค์ได้อ่ะ ไม่รอแล้วอืมเนี่ยแล้ว
อยู่ไหนวะน่ะ
อืมเข้ามาก็เจอลูกกรงเลย ไปในครัวก่อนเลย อ่ะไปในครัวก็เจอลูกกรงอีก
ไม่คืองงตอนนี้คือบ้านอยู่ไหนหาไม่บ้านไม่เจอ
มีโมหาป้าไม่เจอเหรอ
เออ
มีขนมปังปิ้งไหม หรือจะกินน้ำในตู้เย็น หรือจะกินเตาแก๊ส
ตู้เย็นมันมีต้องมันมีแค่ไอติมเฮ้ย
ในเตาแก๊สก็มีโอ้ยมีไก่ย่างนะมีโม่ นี่ นี่
มันเดียวดีกว่า
นี่โอ้โห มีโม่กินไหมตัวเบลอเลย ไก่ย่างแม่
รออีกสองชั่วโมงพอ
แต่ว่าแม่ไม่มีจานนะ จะกินยังไง
ก็วาง ก็วางดิ เราจะเร่งทำให้มันไวขึ้นนะทุกคน สิบเก้านาทีแค่นั้นอะ ก็ได้ตังค์ละ
นี่มีผลว่าโอ้ยติ้งแล้ว ไก่อบโอ่ง อยู่ไหนอะ
ล้างจานด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยว
ก็หนังก็มีอะ
ก็รู้แล้ว
เมื่อวานนี่วะ
ก็มี ไม่เจอนะ
เมื่อวานนี่ฟ้า นี่ฟ้า
โอ้ย
เมื่อวานนี่ฟ้า
ไปเดินไปไปบนโต๊ะ
บ้านอยู่ไหนวะนั่น
นี่น่ากินไก่ละ
บ้านอยู่ไหนวะน่ะ บ้านอยู่ไหนวะน่ะ มันไม่มีบ้านเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่มีเลย มันไม่มีอะไรเลย
โอ้ยมีสเต็กด้วยเหรอ เยอะจัง
แบบกวางสูตรกันเองนี่บ่า เกี่ยวอะไรด้วย หาไม่เจอบ้านอูดอะ บ้านม่วงหลังคาส้มให้มันจะไปมีให้มันจะไปเห็นน่ะ
ไหนอ่ะ นี้ อ่ะ มันก็เป็นโต๊ะอยู่ดีอะเนี่ย
ก็ทั้งตัว
ไม่ใช่แม่จะขยับอันนี้ไง แม่จะขยับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยว
วันนี้ มัน เนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่นี่ อันนี้คือผ้านี่นี่นี่ผ้า
ฟังก่อนคือมันเลือกขยับได้ไอ้ที่เปิดหน้าตรงเนี้ยคือจะให้ขยับเอาไง
อ่าโอเคโอเค มีไก่
อันนี้อ่ะบ้านอยู่ไหนอ่ะฮะไม่มี มานี่ดิ มา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คือจะวางให้มีอะไรไหม
อุ้ย เดี๋ยวเอ้ยรู้แล้ว
เออวางเองไป ไม่บอกแล้ววางไงอ่ะ
อ๋อ เออนี่เอาผลไม้วาง
พอจะวางพอจะวางให้ก็ไม่เอา
แล้ว นี่เออขยับไปแล้วอ่ะ กลายเป็นโต๊ะอีกอะ อ่ะเอาวางให้อ่ะ
เดี๋ยวมันยาก มัน
เป็นสเต็ก
คือคือเข้าใจไหมครับว่ามันถือไม่ถนัดอะ เนี่ยอะอย่างนี้อย่างนี้วางได้ไหม
อืม อืม ไหนอะ เอาวางแล้วเหรอวางบนแต่นี่เหรอ อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย